สัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ น่าสนุกสำหรับฟุตบอลไทยนะครับเดี๋ยวผมจะมาว่ากันนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เป็นสัปดาห์3ปอนะฮะแห่งวงการฟุตบอลไทยนะครับปอไหนเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้มีผู้สมัครแล้วอยู่ในบอร์ดเนี่ยชัดเจนเนี่ยมีอยู่3คนด้วยกันนะครับค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วนะฮะใน การสมัครเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับวันนี้เรามาว่ากันในเรื่องของ The VOTE series แล้วกันผมคงจะทำเรื่องของ The VOTE series นี้ไปเรื่อยๆครับโดยเฉพาะงานเขียนก็จะมีอยู่ตลอดนะครับวันนี้มาเล่าให้ฟังก่อนสิ่งหนึ่งก็คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันโอลหม่านยิ่งกว่างานบวชนาคครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับ สัปดาห์ของวงการลูกหนังไทยโดยเฉพาะการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลที่จะไม่เป็นแบบไทยๆอีกต่อไปนะว่าตามเชิงมันน่าติดตามและมันน่าสนุกมากกว่าน่าเบื่อนะมันน่าสนุกแล้วก็หลายคนเส้นกระตุกตามต้องบอกแบบนั้นเลยนะครับถ้าจิตไม่แข็งพอใจไม่นิ่งพอพลาดนะครับคือประเด็นก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเหตุการณ์ มันดูปกติแล้วก็ยังไม่มีใครเข้าสมัคร ทุกคนทราบดีว่าตอนนี้เนี่ยตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยผู้ที่จะเข้าสมัครนี่ก็คือวันที่9นะครับสิ้นสุดวันสุดท้ายก็คือวันที่9ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับก็เหตุการณ์ปกติอย่างที่บอกยังไม่มีใครไปสมัคร <laughs> นะตรงนี้นะที่จัดรายการอยู่ยังไม่มีใครไปสมัครเนื่องจากว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังดูเชิงกันอยู่เชื่อว่าหลายคนกำลัง หาตัวผู้เล่นแล้วก็ฟอร์มทีมกันอยู่ เพราะว่านี่คือสิ่งที่ใครก็รู้นะครับว่าฟุตบอลไทยเนี่ย ก็มีการเมืองมาเป็นของคู่กันนะฮะของฟุตบอลไทยนี่ไม่แปลกนะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่า เรียนอย่างนี้เลยนะฮะว่านาทีเดิมของวงการฟุตบอลไทยเนี่ยพรรค A จูบปากกับพรรค B อย่างดูดดื่มนะครับ ท่าทีดูแข็งแกร่งแล้วก็แข็งโป๊กยากต่อการที่จะมีใครมาโค่นหรือว่าน็อกลงจากเก้าอี้ได้นะครับแต่แล้ว นาทีนี้ฮะนาทีนี้ พรรค B ก็เริ่มไม่พอใจในวิธีการบางอย่าง และตัวแทนจากพรรค A ก็กำลังจะเปลี่ยนคนสนับสนุน แต่พรรค A เนี่ย ก็เอาเสียงสำคัญไปแล้วจากฟากฝั่งหนึ่ง ไปอยู่ทางขั้วการเมือง อันนี้น่าสนใจมากนะครับฟากฝั่ง ไหน ต้องตามดูกันเน้นย้ำว่าทิศของประเทศไทยมีไม่เยอะหนึ่งในนั้นคือบูรพานะครับ ดังนั้นการเลือกตั้ง ฟุตบอล การเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอล ซึ่งถูกจับตามองว่ามีการกด รีโมทคอนโทรลจากวงการเมืองนะครับมายุ่งกับวงการบอลคือถ้าลงตัวกันการเลือกตั้งหนนี้อย่างที่บอกม้าเต็งจะเข้าวินแบบไม่ต้องสงสัยนะครับแล้วก็ต่อให้นโยบายของใครชัดเจนกว่าดีกว่าแค่ไหนยังไงก็ไม่รอดเนื่องจากสเปคเนี่ยมันถูกได้ล็อกไปหมดแล้วนะอเจ้านะแต่ถ้าหากว่าสถานการณ์ในการเมืองยังคงเป็นในแบบนี้แบบนาทีนี้นะครับ ไปจนถึงนาทีวันที่8กุมภาพันธ์นั่นหมายความว่ามันเริ่มที่จะไม่แน่นะครับเริ่มที่จะไม่แน่เมื่อถึงเดือนกุมภาพันธ์วันที่8ปีหน้าเพราะ ท่านคงเคยได้ยินคำว่า อีสานตรงหรดีท่องอีกทีให้จำขึ้นใจพายัพอยู่ทางไหนตรงข้ามไปคืออาคเนนะครับต้องระวังนะครับ ตัวละครณเวลานี้จึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกับการเลือกตั้งครั้งสำคัญนี้ท่านผู้ชม บางคนนั่งบนเก้าอี้ บางคนนั่งบนภูบางคนนั่งโซฟาบดามีแล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นฝุ่นตลบเหมือนงานก่อสร้างถนนในกรุงเทพที่มันสร้างพร้อมกันเป็นฝุ่นเยอะตอนนี้ว่ากันว่าหลายคนวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับโครงการวิ่งเพื่อสุขภาพและวิ่งเพื่อตัวเองเกิดขึ้นทันที บางก็วิ่งไกลเลยนะบางคนนี่วิ่งขึ้นเหนือบางคนเนี่ยส่งบางคนล็อบบี้ไปที่อีสานนะฮะอีสานไม่ต้องส่งใครมานะครับมีคนส่งล็อบบี้ที่อีสานแล้วก็ บ้างก็เห็นคนเนี่ยอยู่ตามถนนเส้นหลักอยู่มากมายมุ่งหน้าจากรัชดาไปรามคำแหงก็มีมุ่งหน้าจากบางที่ไปพระโขนงบางคนที่ก็ไปรามอินทรารามอินถูครับไปประเสริฐมนูญกิจตีไฟเลี้ยวไปประดิษฐ์มนูธรรมไปกันอุตลุดไปหมดนะเวลานี้เนื่องจากมันมีชื่อหลุดออกมานะฮะมันมีชื่อหลุดออกมาซึ่งจากหนึ่งคนที่อยู่ในโหมด กำลังจะลงสมัครยังไม่มีใครสมัครนะครับตอนนี้ต้องย้ำอีกทียังไม่มีใครสมัครมันมีชื่อคนหนึ่งที่หลุดออกมากำลังจะสมัครก็คือคุณวรงค์ทิวทัศน์นะครับอดีตนายประตูฟุตซอลทีมชาติไทยอดีตผู้บริหารของหลายสโมสรแล้วก็เป็นเลขาธิการไทยลีกจนกระทั่งระเบิดตัวเองแกระเบิดตัวเองออกมาจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อต้นปีก็เนื่องจากอะไรเนื่องจากคนในวงการรู้ดีครับว่าทนการทำงานไม่ไหวของ คณะกรรมการชุดปัจจุบันเอาแค่นี้แล้วกันนะครับปรากฏว่าภาพเนี่ยภาพทีมงานของเขาเนี่ยมันหลุดออกมาในหลุดหรือแก้ผมไม่รู้นะอันนี้ผมไม่ทราบ แต่ผ้าผ่อนมันปิดเกือบไม่หมดอ่ะมันหลุดออกมาทั้งยวงแบบนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจว่าตอนแรกกระแสออกมาว่าเอาหลุดแกล้งหลุดหรือเปล่าหรืออะไรนะฮะ แต่ เช็ค digital sound check กระแสกลับดีครับ กระแสดีคนไม่ได้ anti คนไม่ได้ยี้เพราะว่าทุกคนเข้ามามีตำแหน่งที่อย่างน่าสนใจผมขอยกตัวอย่าง หลุดมานี้วันอังคารนะครับวันอังคารที่ผ่านมา เป็นการฟอร์มทีมแบบครบวงเขาพอสมควรนะฮะอาทิเช่นนะมีคุณยันยงอัครจินดานนท์ประธานสโมสรฟุตซอลธรรมศาสตร์สแตลเลียนผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนามูลค่าทางการตลาด นะครับมีคุณวราวุฒิ เจนธนากุลนะครับของเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผู้เชี่ยวชาญการถ่ายทอดสดคอนเทนต์นะแล้วก็มีคุณธีรนาเศรษฐสมภพเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินและปรับโครงสร้างหนี้นะครับ มีคุณพงษ์ฤกษ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการวางแผนงานระดมทุนและรวมไปถึงนะฮะ ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยอดีตนักเตะทีมชาติไทยเป็นต้นนะครับการหลุดครั้งนี้ สำคัญเกิดปฏิกิริยาที่น่าสนใจทั้งทางฝั่งของมาดามแป้งเองคุณนวลพรรณล่ำซำแล้วก็มาดามป้อนะครับก็คือคุณพอลลีนหรือว่าภาลินีงามพริ้งนะครับ ทำเอา มาดามป้อเนี่ยก็คือคุณพอลลีนเนี่ย ได้ตัดสินใจเปิดเผยทีมงานครบทุกตำแหน่งเลย ทันทีเลยเมื่อ2วันที่ผ่านมาภายใต้นโยบายเปลี่ยนแปลงทั้งโครงสร้างเพิ่มมูลค่าฟุตบอลไทยนะฮะเป้าหมายเงินทุนหมุนเวียน 3,500 ถึง 5,000 ล้านบาทต่อปีนะครับขายลิขสิทธิ์สู่ประเทศเพื่อนบ้านนะฮะเป้าหมายทีมชาติ 1-4 เอเชียทั้งชุดใหญ่และเยาวชน นะมีทีมงานอยู่เป็นอดีตซุปเปอร์สตาร์หลายท่านมีดาราเอเชียด้วยนะครับก็คือพี่หลอเรด้าคุณพิชัยคงศรีนะฮะพี่หนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลรวมไปถึงอดีตผู้ตัดสินมือท็อปของประเทศของเราครับนั่นก็คือพี่ปุ้มนะฮะคุณพงศธรเพิ่มพาณิชย์นั่นเองนะครับ เป็นพี่ของพี่แป๊กปรัชญาเพิ่มพาณิชย์นะฮะพี่ปุ้มเป็นกรรมการก็กรรมการในรุ่นผมเข้ามาพี่ปุ้มเป็นกรรมการล้วนส่วนพี่แป๊กเนี่ยเป็นไลน์แมนนะเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสิน เป็นกรรมการไทยคนที่2ที่ได้ตัดสินในฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็เป็นคนล่าสุดด้วยคนแรกเนี่ยอาจารย์อั๋นฮะพี่โรมันประเสริฐ2เนี่ยพี่แป๊กนะครับตัวนี้พี่ปุ้มเป็นพี่แป๊กอีกทีหนึ่งนะครับ เท่ากับว่ามาดามป้อเนี่ยนะฮะคุณพอลลีนเนี่ย หรือว่าภาลินีเนี่ยแต่ในกราฟิกนะล่าสุดที่ออกมาเนี่ยคุณภาลินีเนี่ยแกใช้ชื่อว่าคุณพยุลินงามพิงผมไม่ทราบ แต่ถือว่าหงายไพ่ เป็นคนแรกนะหงายไพ่เป็นคนแรกนะครับฝากฝั่งตัวเก่งเต็งหนึ่งจากอย่างมาดามแป้งครับก็ประกาศเช่นเดียวกันเมื่อวานก็คือวันศุกร์ประกาศว่าทีมเตรียมที่จะเปิดตัวสภากรรมการลงชิงผู้นำนาวาคนใหม่ของลูกหนังไทยนะในวันที่ 4 ธันวาคมนี้ก็คือวันจันทร์นะครับที่โรงแรมสวิสโซเทลรัชดา เวลา 13:30 น.
ผมย้อนความกลับไป เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนนะ คุณแป้งได้ประกาศยืนยันว่าไม่ลงสมัครในตำแหน่ง ชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่เนื่องจากปัญหาในเรื่องของสุขภาพและงานต่างๆที่มากมายและเตรียมขยายสัญญา MOU บริหารการท่าเรือต่อไปอีก5ปีนะครับ อย่างไรก็ดีครับเมื่อวันที่13สิงหาคมที่ผ่านมาหลังจากที่ประกาศไปมิถุนากรกฎาก็ประมาณเดือนไม่ถึงเดือนครึ่ง คุณแป้งได้แถลงข่าวพร้อมด้วย บิ๊กเนที่เราเรียกครับคุณเนวินชิดชอบนะฮะของบุรีรัมย์แล้วก็ คุณปิ๊บนิกปอเหมือนกันนะฮะก็คือคุณประวินพิรมภักดีประธานสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด ร่วมกันแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่อาคารเมืองไทย ภัทรคอมเพล็กซ์เนี่ยนะครับหรือว่าเมืองไทยพัฒน์เนี่ยแหละแล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกัน เกมเปลี่ยนครับ ไม่ได้ game on นะอันนี้เกมเปลี่ยนเลยเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยมีคนอยู่3คนที่แสดงเจตจำนงว่าจะลงสมัครเป็นนายกฟุตบอลณเวลานั้นนะ13 สิงหาประกอบด้วยคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับ อดีตกองหน้าทีมชาติไทยคุณวรวีมะกุดีอดีตนายกสมาคม แล้วก็คุณพอลลีนเนี่ยแหละที่เป็นอดีต ประธานชมรมเชียร์ไทย เพราะนั้นพอมาดามแป้งประกาศความชัดเจนออกมาคนถอนสมอคนแรกเลยคือคุณปิยพงษ์ หลายคนงงมากเลิกคิ้วสงสัยว่าทำไมไปเร็วมาเร็วเห็นก่อนหน้านั้นนี่เพิ่งแสดงท่าทีแข็งกร้าวต่างๆมากมายโดยเฉพาะแรกๆเลยบอกว่าจะเป็นนายกสมาคมฟุตบอลพอวันรุ่งขึ้นต่อมาบอกไม่เป็นไรขอเป็นหัวหน้า ผู้ฝึกสอนในตำแหน่งกองหน้าทีมชาติไทยก็พอโอ้โห นี่มันคนละเรื่องเลยนะครับก็เรียกว่า คือคนละขั้วเลยอ่ะผู้บริหารสูงสุดกับโค้ชกองหน้าสุดท้ายพอเขาอันนี้มาปุ๊บแกก็ ประกาศว่าไม่เอาละพอเห็นมาดามแป้งมาอันนี้ไม่รู้ตัดไป นะ แล้วก็ ที่บอกว่าจะพาไทยไปบอลโลกให้ได้ภายใน4ปี หากทำไม่ได้เนี่ยจะขอลาออกซึ่งอันนี้โอ้ไม่ไหวอันนี้ก็พูดตรงๆนะฮะว่าจริงๆแล้วใน4ปีข้างหน้ามันยังเป็นไปไม่ได้ครับทีมชาติไทยมันต้องวางโครงสร้าง นะฮะ ท้ายที่สุดแล้วก็มีข่าวออกมาว่าคุณปิยพงษ์เนี่ย จะไปอยู่กับชุดของมาดามแป้ง โดยมีอาจารย์หรั่งชาญวิทย์ผลชีวินซึ่งเคย เลือกตั้ง คัดเลือกเนี่ยนะฮะ เลือกตั้งลงสมัครด้วยที่ไม่เคยได้แล้วก็อยู่ในสวด้วยโค้ชหลังเนี่ยนะฮะเข้ามาอีกคนหนึ่งนะในทีมนั้น ทีนี้ท่านผู้ชมครับทีนี้การเลือกตั้งเนี่ยบางคนเนี่ยยังไม่รู้นะว่าใครได้เลือกบ้างวันนี้เดี๋ยวผมพูดให้ฟัง สมาชิกหรือว่า voter ที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าเลือกนายก สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในการประชุมใหญ่เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ในวันที่ 8 นะครับ ตามข้อตกลงบังคับระบุเอาไว้มีทั้งหมด 73 เสียงครับ 73 เสียงก็คือ voter นะ 1 ครับ
นำเสนอโดย Suzuki Triple Bonus Deal ดีลจัดเต็มแบบนี้ เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.blsiam.com ติดตามชมคลิปไฮไลท์พรีเมียร์ลีกได้ที่ YouTube BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิดเอ้ย
Voter นะ1ครับสโมสรในไทยลีก16เสียง2ครับ สโมสร ไทยลีก2อีก18เสียงนะไทยลีก1 16นะ ไทยลีก2 18สโมสรไทยลีก3ที่มีคะแนนการแข่งขันอันดับ 1-5 ในแต่ละโซนครับ30เสียงเพราะฉะนั้นแล้ว บางคนบอกว่ายังแข่งไม่จบไม่มีปัญหาเขานับจากเมื่อ ฤดูกาลที่แล้ว ข้อที่4แชมป์และรองแชมป์ฟุตซอล ชาย นะฮะ2เสียง ข้อที่5แชมป์และรองแชมป์ลีก ฟุตบอลหญิง2เสียงนะครับ แชมป์ลีกฟุตซอลหญิง1เสียง แชมป์ฟุตบอลชายหาด ชายและหญิง2เสียง และ8ครับสมาคมนักกีฬาฟุตบอลอาชีพอีก1เสียงของพี่ตีสินทวีชัยนะครับและ9ครับสุดท้ายละแชมป์ลีกสโมสรสมัครเล่น อีก1เสียงรวมทั้งสิ้น73เนี่ยทีนี้ต้องมาตีความกันก่อนนะครับว่าใครจะได้รับการโหวตบ้างใครจะมีสิทธิ์ได้โหวตบ้าง โดยเฉพาะถ้าหากในกรณีที่การแข่งขันดังกล่าวในสมาชิกนี้นะ ไม่ได้จัดการแข่งขันคุณจะไม่มีสิทธิ์ลงสนาม ในการเลือกตั้งครั้งนี้ นะครับ เท่ากับว่า73ณเวลานี้เห็นชัดเจนเลยท่านผู้ชมว่ามันเหลือเพียงแค่72 72นั้นตัดใครออกครับนั่นก็คือ ตัด ฟุตบอลชายหาดหญิงออกไป1อันเพราะปีที่ผ่านมาไม่มีการจัดการแข่งขันนะครับ และที่น่าสนใจว่า จะมีโอกาสเหลือ70ด้วยซ้ำ เนื่องจากเงื่อนไขเนี่ยอยู่ที่ข้อ8และข้อ9ขึ้นอยู่กับกกต.ตีความ8คือใคร8คือสมาคมนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ1เสียงซึ่งที่ผ่านมา สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยไม่เคยให้ความสลักสำคัญ แต่อันนี้ตามกฎหมายมันมีนะ และก็9แชมป์ลีกสโมสรสมัครเล่น ซึ่งโดยปกติเขาเตะมีเตะกับเซมิโปรด้วยไงมันก็เลยจะยุ่งตรงนี้นะครับอันนี้คือรายละเอียดเลยนะครับรายละเอียด ที่นำมาเสนอกัน เพราะฉะนั้นแล้วการเปิดรับสมัครตรงนี้อยู่ที่กกต.ตีความนะครับว่าผมว่า worst case สุดๆประเทศไทยครั้งนี้คนจะเข้าไปกากบาทในการเลือกตั้งเนี่ยมีอยู่70 มากที่สุดคือ72นะ และทีนี้การเปิดรับสมัครจะมีไปจนถึงวันที่9ธันวาคมนี้นะครับก่อนจะมีการตรวจคุณสมบัติผู้สมัครพร้อมกับแจ้งรายชื่อผู้สมัครไปยังสมาชิกหรือว่า voter เนี่ยเพื่อให้ได้รับทราบไม่น้อยกว่า30วันก่อนการประชุมก็คือวันที่9นี้จะจบแล้วนะจะจบแล้วก็คือวันเสาร์ ตอนนี้นะครับ มีผู้อยู่ในข่ายทั้งหมด4บวก2 4บวก2นะฮะ แบ่งเป็นดังนี้นะ4ประกอบไปด้วย คุณนวลพันธ์ล่ำซำ คุณวรงค์ทิวทัศน์ คุณพอลีนงามพริ้ง และคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐ4คนในส่วนที่2ครับก็คือ4บวก2พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง และคุณวรวีมกุดีครับนี่คือทั้ง6ท่าน แต่ยังไม่มีใครสมัครนะ แต่ว่ามันอยู่ในเขาเรียกเหตุการณ์ว่า4บวก2เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องยอมใจนะฮะกับวงการฟุตบอลว่านี่มันคือเรื่องของ3ปอแห่งวงการบอลไทยเลยนะ <laughs> ในสัปดาห์นี้3ปอจริงก็คือเมื่อป๊อกวรงค์ มีภาพทีมงานหลุดก็ทำให้ป้อพอลีนเนี่ยต้องรีบเปิดเผยทีมงาน และมันทำให้แป้งนวลพันธ์ต้องประกาศทันทีกับวันแถลงนโยบาย ผมว่าตรงนี้สำคัญ ในการที่ในสัปดาห์นี้ครับทั้งป๊อกทั้งป้อทั้งแป้งเนี่ยนะครับ ลุงลังไปหมดแต่อย่างที่ระบุไว้ในตอนต้นครับว่าการเมืองครับคือกุญแจสำคัญของตำแหน่งนี้ท่านผู้ชมครับเป็นกุญแจสำคัญจริงๆ แอบคิดแล้วก็ตกใจเนาะเพราะว่าบางทีบางคนเปิดตัวเป็นทีมบริหารแล้วก็ต้องขอออกไปนั่นมันมีนัยยะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันไม่ใช่เป็นการมั่วแต่อย่างใดนะครับ เพราะนั้นอย่างที่บอกครับว่าข้อมูลเนี่ยไม่ใช่ข้อเป็ดข้อไก่นะเว้ย ที่อยู่ๆเนี่ยจะเอามาเล่นกันจะตีกันให้เละคุณจะต้องกล้า ที่จะสอบถามทีมงานเขาตัวเขาหรือคนใกล้เคียงให้ได้มากกว่า3คำตอบ ก่อนที่คุณจะนำประมวลมานำเสนอเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะอะไรเพราะในยุคใหม่สมัยใหม่เนี่ยบางคนเขาเลือกเชื่อคุณไปแล้วไง เขาเลือกเชื่อคุณไปแล้วเขาเชื่อคุณไปแล้วแล้วคุณรับผิดชอบตัวเองบ้างหรือเปล่า นะครับ ในการที่นำเสนออะไรต่างๆเรื่องนี้น่ากลัวมากที่สำคัญก็คือมันอาจจะเป็นความจริงว่าบางคนเนี่ยเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งนะฮะหรือว่าบางคน มาเพื่อเป็นหนึ่งในไพ่ใบหนึ่งที่ใช้ในการต่อรองทางการเมือง สรุปก็คือ สุดท้ายเรื่องบอลไทยวันนี้ ผมในฐานะของแฟนฟุตบอลชาวไทยคนหนึ่งนะครับ แล้วเพื่อนผมคนรู้จักผม อยู่ในทีมทั้ง4ทีม ที่จะลงครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นผมปรากฏในที่ไหนเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะในนั้นเนี่ยเพื่อนผมทั้งนั้นเลย และผมเชื่อว่าคนในวงการฟุตบอลก็เพื่อนกันทั้งนั้นเลยครับเพียงแต่ว่าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการต่อสู้ที่น่าจะสนุกอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการเลือกตั้ง แต่อย่าลืมสุดท้ายย้ำคำเดิมผมในฐานะ หนึ่งในแฟนบอลชาวไทยหนึ่งในคนไทยคนหนึ่งนะครับ อยากเห็นบอลไทยเจริญ ยังยืนยันคงเจตนารมณ์นี้เอาไว้ว่าผมอยากเห็นบอลไทยเจริญครับอยากเห็น และอยากได้ คนที่มานั่งทำงานเป็น นายกสมาคมฟุตบอล ผมไม่เคยอยากได้เลยครับกับคนที่จะมานั่งเก้าอี้นายกสมาคมฟุตบอล เพื่อผลประโยชน์ อย่างอื่น เรียบร้อยครับวันนี้นี่คือ เรื่องที่นำมาเสนอกันทั้งหมดที่พูดมาผมจำเป็นต้องใช้เวลาวันนี้เนี่ยตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 12:30 น.ในการประมวล งานต่างๆนี้ในการสอบถามข้อมูลอันนี้พรุ่งนี้งานนี้นะครับจะถูกตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับแล้วก็ จะโพสต์ในเพจให้กับทุกท่านได้อ่านหลังที่ผมทำการบ้านอันนี้หนักหน่วงมากนะครับไม่ใช่ว่า อยู่ๆเนี่ยจะพูดไปเรื่อยเปื่อยมันไม่ได้เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากมันสำคัญต่อพวกเราครับมันเหมือนกับการเลือกตั้งใหญ่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาหลักแต่ท่านลองคิดดูนะครับกว่าจะต้องอันนี้ได้เนี่ยมันมีการนั่งประมวลเหตุการณ์แล้วก็ เรื่องราวต่างๆเนี่ยผมมีความจำเป็นที่ต้องให้ดูไกลนิดนึงนะคะให้ส่องไกลนิดนึงว่า เนี่ย มันต้องทำออกมาเป็น wall chart แบบนี้ก่อนเลยนะครับ เพื่อก่อนที่จะนำออกมาแล้วเขียนเป็นนำเสนอแบบนี้เพราะนั้นผมถึงโกรธทุกครั้งเวลาที่พวกมันมาลอกงาน <laughs> โอเคพักสักครู่ครับเหนื่อยจริงโหเหนื่อยจริงว่ะวันไทยเหนื่อยจริงโอเคเดี๋ยวมานะ
บรรยากาศแบบนี้ต้องไปกับของแท้เท่านั้น BeeLamsingh จัดทริปครบ 10 ปี ชมเกมใหญ่ลิเวอร์พูลล้างตาสเปอร์ วันที่ 2 ถึง 8 พฤษภาคมนี้ สนใจจองด่วน Line @BeeLamsingh BeeLamsing งานนี้เหมือนเดิม ดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์ ไปกันเยอะๆนะพี่ทิศเอ้ย <laughs>